เคท มิดเดิลตันนั่งเบาะหลังนับตั้งแต่ประกาศมะเร็งของเธออย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว หากอยู่ในเงามืดเธอสามารถวางใจในการสนับสนุนจากวิลเลียมได้เสมอ เขาไม่ใช่คนเดียวที่ให้ความสนใจทั้งหมดที่เธอต้องการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเคท มิดเดิลตันออกมาพูดหลังจากเงียบและข่าวลือมานานหลายสัปดาห์เกี่ยวกับสุขภาพของเธอ การโต้เถียงเรื่องภาพถ่ายวันแม่ทำให้เธอใช้วิจารณญาณได้ดีขึ้น เจ้าหญิงแห่งเวลส์ตกเป็นเป้าหมายของนักวิจารณ์ ชอบพูดความจริงและประกาศมะเร็งของเธอต่อสาธารณะ เพื่อไม่ให้การคาดเดาใดๆยุติลงและเธอจะรักษาต่อไปอย่างสงบสุข ตั้งแต่นั้นมารอบๆก็มีลูกสามคนของเธอจอร์จ อายุสิบขวบ ชาลอต อายุเก้าขวบ และหลุย อายุหกขวบ และสามีของเธอเจ้าชายวิลเลียมซึ่งเคท มิดเดิลตันได้พักฟื้นต่อไป ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่กระท่อมในแอดิเลดหรือที่บ้านพักตากอากาศริมชายหาดที่อันเมอร์ฮอลล์เจ้าหญิงแห่งเวลส์ก็ใช้ช่วงเวลาพักนี้เพื่อมุ่งความสนใจไปที่ตัวเธอเองและการรักษาด้วยเคมีบำบัดที่แพทย์แนะนำให้เธอรับ ดำเนินการและข่าวก็ค่อนข้างน่าให้กำลังใจ เจ้าชายวิลเลียมซึ่งได้รับการสนับสนุนจากจุดเริ่มต้นได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอีกครั้ง ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่าสังเกตว่าสุขภาพของเจ้าหญิงไม่ต้องการให้เขาอยู่เคียงข้างเธออย่างถาวรอีกต่อไป ต้องบอกว่าเคทสามารถพึ่งพาการสนับสนุนที่สำคัญนอกเหนือจากสามีของเธอและทำมาหลายปีแล้ว เมแกน มาร์เคิลปรากฏตัวมากสำหรับเคท ไม่เราล้อเล่น หากเห็นได้ชัดว่าเจ้าหญิงแห่งเวลไม่สามารถวางใจในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างหลวมๆที่เธอรักษาไว้กับพี่สะใภ้ที่อยู่อีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติกได้ เธอก็จะมีพันธมิตรที่สำคัญในคณะผู้ติดตามของเธอ นั่นคือนาตาชาอาเชอร์สไตลิสต์ที่ทำงานให้กับเธอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นาตาชาอาเชอร์เสาหลักของเคทมิดเดิลตัน ผู้เชี่ยวชาญด้านค่าลิขสิทธิ์พูดกับหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์เดอะซันโดยเฉพาะ เขาชี้ให้เห็นว่านอกเหนือจากการเลือกชุดของเคท มิดเดิลตันและให้คำแนะนำแก่เธอเกี่ยวกับแฟชั่นแล้ว นาตาชาอาเชอร์ยังเป็น เสาหลักที่มั่นคงสำหรับเจ้าหญิงในช่วงเวลาส่วนตัวที่ยากลำบากเหล่านี้ เธอยังเป็นหูที่ฟังตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน มากพอที่จะให้เคทไว้วางใจอย่างเต็มที่และมั่นใจหากเธอรู้สึกว่าจำเป็น นาตาชาอาเชอร์อยู่ในวงในของเธอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เริ่มต้นจากการเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเคท มิดเดิลตันก่อนที่จะพัฒนา เจ็ด ปีต่อมาเธอก็กลายเป็นที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์ของดัชเชสก่อนที่จะมาเป็นสไตลิสต์อย่างเป็นทางการของเธอ เธอยังแต่งตัวเจ้าชายวิลเลียมเป็นครั้งคราวเพื่อให้เข้ากับชุดของพวกเขาสำหรับงานใหญ่ๆเป็นเดิมพันที่ปลอดภัยว่าหากเคท มิดเดิลตันกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง จะไม่มีอะไรเหลือให้โอกาส เรากำลังลุ้นว่าการเปิดตัวที่รอคอยมานานนี้จะมาถึงโดยเร็วที่สุด